คนไข้หมอจองคิวหมอมาจากจันทบุรีเลย มาแก้ปัญหาหลุมสิว ผิวไม่เรียบเนียน รูขุมขนกว้าง หลุมสิวนี่มันเป็นมานานแค่ไหนแล้ว
ก็เป็นมาประมาณ10 ปี พยายามทำหลายวิธีก็ไม่หาย
ทำอะไรมาบ้าง
เลเซอร์ แล้วก็หนักสุดคือตัดพังผืดในหลุม
ไปทำ subcision ใช่ไหม
คือถ้าเป็นเลเซอร์นะคะ มันก็จะเป็นสะเก็ดแผล คือใช้เวลาคือแบบห้ามโดนแดดเลย แล้วก็ตอนนี้ได้ฝ้ามาแทนแล้ว
รัด subcision ที่ตัดพังผืดเป็นยังไง
ใช่ค่ะอันเนี้ยน่ากลัวมาก มันเป็นสีม่วงเหมือนห่อเลือดนะคะ ใช้เวลาเป็นเดือนที่แบบจะดี
กว่าจะพักฟื้นดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ผลที่ผ่านมาโอเคไหมเอ่ย
ก็ยังหาวิธีรักษาต่อเนื่อง
เหมือนว่ามันยังไม่ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ดีขึ้น100%เหมือนที่แบบ
โอเค
ที่เราแบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
แต่รอบที่แล้วที่มาทำกับคุณหมอไปวันแรก2วันแรกคือน่าจะแดงๆค่ะ แล้วก็2-3วันก็ดีขึ้น แฟนเราบอกว่าเอ้ยหน้าเธอหลุมมันตื้นขึ้นเลยนะ
อ๋อ
แล้วหน้าก็สว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลื้ม
ลืมเลยเนอะเทคโนโลยีในการรักษาหลุมสิวมีหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าที่หมอใช้นะครับจะเป็นตัว Exceed นะครับเป็นเทคโนโลยีหัว Microneedle จากเยอรมัน ข้อดีคือหัวมันจะ curve ไปตามใบหน้าได้ทำให้คนไข้หมอไม่ช้ำมากนะใช้เวลาพักฟื้น 2-3 วันก็แทบจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับแล้วร่วมกับตัว growth factor นะครับเป็นตัวที่เป็นอาหารของสเต็มเซลล์จะช่วยทำให้หลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นมาหลังจากทำ Exceed นะครับถ้าเป็นหลุมที่ขอบไม่ชัดทำ1ครั้งเนี่ยหลุมจะตื้นขึ้นมาได้ประมาณ 50% แต่ถ้าเป็นหลุมที่เรียกว่า box ขาหรือขอบชัดหรือ ice pick นะครับหลุมเล็กๆรูเล็กๆลึกๆหลุมอันนี้อาจจะขึ้นมาได้ประมาณ 20-30% ต่อการรักษา1ครั้งนะครับแต่พอได้ทำ Exceed บวก growth factor อะไรดีขึ้นหลังจากทำไป5วัน
ก็หลุมตื้นขึ้นนะคะ แฟนอยู่ดีๆก็บอกว่าเออเธอหลุมตื้นขึ้น แล้วหน้าเธอก็สว่างขึ้น ปกติจะเป็นคนที่ต้องทาแป้งตลอด ก็ไม่ได้ทาแป้งเลยก็คือหน้าสดๆเลย แฟนก็ทักว่าเอ้ยหน้าเธอดีขึ้น
อ๋อเขาบอกหน้าสว่างขึ้นเลยใช่ไหมใครอยากเห็นรูปคนไข้จริงเฉพาะเคสที่อนุญาตนะกด
ใช่ค่ะ
add ไลน์ที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอนะแล้วทักหาแอดมินในไลน์หมอเลยว่าขอดูรูปคนไข้จริง